เหนื่อยไหมเจ๊ก็นิดหน่อยค่ะ พอมาถึงบ้านก็หายเหนื่อยแล้ว สวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีค่ะ นอนดึกค่ะเจ๊นอนดึกค่ะ เดี๋ยวเบียร์จะขึ้นไปอาบน้ำเพิ่งเคลียร์บิลเพิ่งสั่งของ ชอบสีเล็บนี่เราไปทำเล็บมาใหม่ เป็นเล็บเจลแล้วทุกคนต่อเป็นอะคริลิก มันจะได้อยู่ทนทนมันดูไม่สกปรกไง อาบน้ำยังยังครับยังครับเพิ่งจดซื้อของ จดซื้อข้าวซื้อของ พรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็กิน ใครอยากได้ไม้นะคะ ทักถามหาพี่เอกได้เลยนะคะ1,320อันกระต้อยเดียวนะ1,300อันกระต้อยเดียวเนี่ยนะ อันกระต้อยเดียวนี่แอะ มันอันน้อยเดียวเอง1,300เลยเหรอแอะ FC เจเบียร์ค่ะ ติดตามมาตลอดเลยค่ะ แม่เราเป็นไงบ้างสบายดีค่ะ เพิ่งได้เงินลุงตู่มา5,000ก็โอนให้แม่ไปหมดเลย <laughs> โอนให้แม่ใช้หมดเลยค่ะ ขายของที่ไหนเจ๊อยู่ชลบุรีลูกพี่เบียร์อยู่ชลบุรีพี่เบียร์มีหอยพี่เบียร์มี ปูม้ากุ้งสด ปูม้ากุ้งสดแซลมอนปลาหมึกค่ะ ถ้าเกิดอยากจะทานอย่างอื่น เราแนะนำให้ ทานสั่งร้านอื่นมาแชร์แชร์กันก็ได้ค่ะ แต่ร้านเบียร์ขายแค่สี่อย่างค่ะ เพราะว่าแม่ค้าทำไม่ไหวนะคะ ด้วย เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไง เจ๊เบียร์เห็นหนูไหมเห็นค่ะลูก เราเป็นร้านทำไม่ไหวอะค่ะค่ะอยากกินอะไรที่มันหลากหลาย สั่งร้านอื่นมาแชร์แชร์อยู่ในโต๊ะเดียวกันได้ค่ะ ร้านอื่นจะได้ขายด้วยกันได้ค่ะ จะได้อยู่ด้วยกันได้ ถ้าเกิดเราชิงขายทุกสิ่งทุกอย่างหนึ่งเราเหนื่อยด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ร้านอื่นขายได้เหมือนกัน ในโต๊ะเนี่ยอาจจะมีร้านยำร้านเราบ้าง มียำจานเราร้านเราบ้าง แล้วก็ บอกพี่เอาเปลี่ยนจากกระดิ่งเป็นระฆังเนี่ย <laughs> แล้วพอมีกระดิ่งลูกค้าก็ไม่ได้ยิน นั่งเหมือนหลับเหมือนไหลตายเหมือนนั่งเหมือนหลับเงี้ยแล้วต้องเรียกอ่ะเหมือนเขาแบบ นั่งจนลืมไปแล้วอะ <laughs> อยู่ตรงไหนของ9 กิโลคะเจ๊เบียร์อยู่ตลาดเดอะเมลเทนฟู้ดค่ะ สวัสดีจ้าเจ๊เบียร์สวัสดีค่ะคุณเหงาเพิ่งรู้ว่าเหงา miss you ขอบพระคุณค่ะคุณแลนกิฟสัน ขอบคุณค่ะตาสวยค่ะไม่หรอกค่ะเอาจริงตอนนี้หน้าสดมากจะเป็นใส่ฟิลเตอร์อย่า เจ๊มาขายขอนแก่นหน่อย ตรงไหนของชลบุรีคะอยู่ศรีราชาค่ะ ศรีราชาค่ะลูกค้าค่ะ พี่เบียร์ขายที่ไหนคะ ไม่เข้าใจ เจ๊มาขายที่วังหลังมั้งสิ อีดอกก็ขายทั่วประเทศไทยไปเลยสิจ๊ะ พอเรียกเสียงดังก็ตกใจกูเหนื่อยเหนื่อยกูจะเอายังไงกับลูกค้าดีวะเนี่ย ยำเจ็ดหมัดชลบุรีใส่7อย่างไปเลย <laughs> เจ๊เบียร์สวยขึ้นเหมือนเจ๊เบียร์นิดหน่อย อ่ะมึงเอาให้แน่อ่ะมึงเอาให้แน่ก่อนมึงจะเอาไงกับกูอ่ะมึงว่ามา ลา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  ดึงอยู่เลย ที่เรา เบาๆคอยที่เราตื่นตา เดิมเปลี่ยนกันว่ายังไหว เบาๆคอยให้เราเดินไป กินข้าวยังคะ กินแล้วค่ะ กินข้าวยังคะ เจ๊ลองพูดคำว่าเลอค่ายดูหน่อย เลอค่า ดาวเรืองดาวโรยหนึ่งมา <coughs> ขอเพลงเจนๆหน่อย เอาวันนี้เบียร์เสียงแหบตอนแรกอะตอนแรกยังไม่เสียงแหบเลยพอขับรถตากฝนพอตากฝนกลับมาบ้านอ้าวอีดอกแหบเลย แหบไปเลยจ้ะ เจเบียร์อยู่ชลบุรีนี่โอเคเดี๋ยวเบียร์ปักหมุดให้ขอบพระคุณคุณพี่เกษรินเอ๊ะเดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวนี้ไปดูก่อน คุณเกษริน ใช่ไหม เกษริน เกษริน ไม่เอาเจ๊เดี๋ยวตะคริวกิน กินโค้กทานข้าวยังคะ ทานแล้วค่ะ ทานข้าวยังคะ ทานแล้วค่ะ สีเล็บสวยไหม อาจจะเหมือนแง่งขิงไปนิดนึง แต่ก็โอเคอะ เจเบียร์หน้าใสมากค่ะ ใช้ไปทำอะไรมาคะ ใช้ฟิลเตอร์ค่ะ <laughs> พอทาเล็บเงี้ยแล้วโอเคบ้างเห็นไหม มันไม่ลอกนะเว้ย มันไอเนี้ยมันโอเค เกดเองที่พาครอบครัวบุกไปวันนี้ อ๋อ ใช่ไหมที่แม่บอกจะแกงมะรุมให้พี่เบียร์ใช่ไหมใช่ไหมเกดใช่เกดนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ที่ว่าแม่จะแกงแกที่ว่าแม่จะทำแกงมะรุมมาให้พี่เบียร์ไหมที่ว่าตัวเองสั่งทุกอย่างอย่างละร้อยร้อยร้อยหมดเลยใช่ไหม พี่เบียร์จำไม่ผิดใช่ไหม <coughs> เจ๊เบียร์อายุเท่าไหร่คะอายุ34จะ35ค่ะเบียร์เกิดวันที่28มกราคมนะคะลูกค้าใกล้ถึงแล้วนะคะวันเกิดเบียร์ทุกคนนะคะรวบรวมตังค์เอาไว้นะซื้ออะไรมาก็ซื้อนะรับหมดนะใครไม่ซื้ออะไรนะกูบอกให้หมดเลยนะ สะสมตังค์ไว้เลยนะเดี๋ยววันที่28มกราคมใครมาซื้อให้กูแล้วกูเอาหนังกระติกยิงให้หมดเลยแหละ เดือนเดียวกันเลยใช่คนเกิดเดือนมกราคมจะสวย ชอบตอนที่บอกช่างพ่อมเถอะ <laughs> ขอทานหนึ่งไปนะลูก ไปแล้วหนึ่งคนบล็อกค่ะ ใครเข้ามาแบบว่า อะไรที่มันว่ามาก่อความสงบคนอื่นเขาเบียร์ขออนุญาตนะจ๊ะ <coughs> ไม่ว่ากันนะไม่ว่าทุกคนไม่ว่ากันนะ สวัสดีอีเจบอม ดินแดนดามควาน มาหาความรักแม่คนงาม ไปอาบน้ำนอนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปคุยกันตอนนอนโอเคไหมทุกคนไปอาบน้ำก่อน ว่างๆจะไปอุดหนุนทุกชิ้น กิกี้ยังไงมาแล้ว สวัสดีคุณพี่สวัสดีขายตรงไหนของชนอยากไปกินค่ะไอเจกิกี้จูโน่บ้านนา นางฟ้าบ้านนาอุ้ยขอบคุณมากฉันคิดถึงเธอ พี่เบียร์อยู่ศรีราชาเบียร์อยู่ศรีราชาเบียร์อยู่ชลบุรีถ้ามาแล้วจะเอาชุดแดงมาให้ฉันด้วยนะถ้าเธอไม่เอาชุดแดงเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าหล่อนเอาชุดแดงลูกไม้มาให้ฉัน ฉันจัดยำให้หล่อนแบบเต็มโต๊ะโอเคไหม โอเคไหม โอเคเปล่ากิกกี้จูโน่นางฟ้าบรรณาอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ก่อนไปเรียกชื่อชิมถ้าเอาชุดแดงนั้นมาให้ฉัน ถ้าทำชุดสวยมาให้เจ๊เบียร์หนึ่งเอาชุดสวยชุดนั้นมาให้เจ๊เบียร์เจ๊เบียร์ยำให้เต็มโต๊ะเลยฉันอยากได้ชุดลูกไม้แดงนั้นมาก โอเคปะ ได้ค่ะเดี๋ยวเอาไปให้จัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวจัดยำให้แบบ8 จานโอเคปะ ไม่ต้องคิดตังค์เดี๋ยวยำให้กินฟรีๆเลย8 จาน ไม่ต้องเอากำไรเลยอีดอก เกินกว่าใจฉันจะทนนะ สวัสดีจ้ะสวัสดีทุกคนตอนนี้เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคนค่ะเลิศมาค่ะไปแล้วค่ะ นี่สีเล็บเราสวย ไม่เห็นมีใครชมเล็บเราว่าเล็บเราสวยเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ คิดถึงค่ะจ่ายตังค์ได้ค่ะเดี๋ยวเอาชุดให้ไม่เอาเจเลี้ยงฟรี เธออุตส่าห์ มานะมาวันนั้น ฉันชอบไม่รู้ฉันเห็นชุดแดงแล้วแบบว่าเฮ้ย ไอไลท์มากฉันชอบมากฉันแบบเฮ้ย มันต้องได้แล้วป่ะ <coughs> ไปแล้วไปอาบน้ำก่อน เล็บพี่เพชรสวยมากเลยค่ะเล็บเพชรสีน้ำเงินค่ะอันนั้นลอกแล้วแต่อันนี้สีแดงแบบไม่ลอกนะคะเพราะว่ามันเป็นเล็บเจลแบบอะคริลิกนะคะ มันไม่ลอกนะ อันนี้ไม่ลอกนะ อันนี้พักลอกก่อน พักลอกก่อนหนึ่ง อันนั้นสีนั้นลอกนะอาจจะจำคนผิดนะคะ อาจจะจำคนผิดค่ะอันนี้เราคนไม่ดัง กินข้าวยังคะ อย่าลืมตามคน ไปแล้วพี่เอกสามีเบียร์ให้ขึ้นไปแล้วค่ะวันนี้เขาบอกว่าจะจัดที่เบียร์2 ทีค่ะ พี่เอกบอกว่าให้เลิกไลฟ์ได้แล้วเมียจ๋าเดี๋ยววันนี้ผัวจัดให้3 ทีจ้ะ <laughs> เจ๊มีคนถามเจ๊ขายกี่โมงจะขับรถจากอุดรมากิน บ้าบอ บ้าบ้าอุดรไม่ใช่ใกล้ๆตายโหง เกินไป เขาว่างเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนชาร์จแบตอ่ะชาร์จแบตแล้วคุยกัน คนมาจากอุดร อุ้ยพี่มันไกลมากเลยนะ ยอมใจ ใครอยากรู้ที่ร้านอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ที่ปักหมุดนะ ผม เดี๋ยวต้องไปซักผมไอ้ซักผมสระผม ไปได้แล้วล่ะเราไปนอนกันได้แล้วทุกเธอ